บางตัวไม่กล้ามา
มันในสวนเลย
ไอ้ฟางไปไหนก็ไม่
แต่เขาไม่ค่อยเลี้ยงนี่นะมีหมาพิการนะ ถ้าหมาพิการโหนั่งเลี้ยงแย่เลย
เขตบางกุ้ง
หมู่อะไรเจ๊ที่เนี้ย ที่นี่หมู่อะไรอ่ะ
แต่ผมอยู่บางแกนะฟังนู้นบางแกที่พี่ข้ามมาละบางสแกหมู่เจ็ด
แต่บ้านเราบางสแกหมู่หนึ่ง
น่ะ
อยากให้เขาอยู่ พี่เขาเป็นนักข่าวเดี๋ยวพี่เขาไปสัมภาษณ์ เออ พี่เขาเป็นนักข่าว
เขาไม่ได้อะไรหรอกของคนเดียวทุกอย่างทุกชนิดทุกประเภทเขาคนเดียวหมด
อยู่แก่เป็นปี
จะได้มีของกินกับเขามั่งเนาะเป็นอดอยาก
ปางข้าไปไหนยังไม่รู้เลยปางหาไม่เจอ เสียงเจียวจ้าวปาง
บ้านเขาก็มันก็มีเตาไม่มีเตานะ ไม่มีที่หุงข้าว ยังอยู่งงอยู่เลยไฟก็ไม่มีใช้
คุณยายประไพครับ ตอนนี้มีสุนัขอยู่เยอะไหมครับ
เอ่อประมาณสองร้อยกว่าตัวค่ะ
ครับ แล้วทำไมมันถึงเยอะขนาดนี้
ก็เริ่มต้นก็ไม่เยอะหรอกทีนี้หมาที่อื่นเข้ามามันมาผสมพันธุ์มาอะไรกันเราไม่ค่อยได้มีเวลาดู ทำไปทำมาก็กลายเป็นเยอะแบบนี้ เราก็ไม่รู้จะทำยังไง
ก็ก็เลี้ยงเรื่อยมา
ก็เลี้ยงไปเลี้ยงเรื่อยไปก็กลายเป็นเยอะแยะแบบนี้เลยก็ไม่รู้จะทำไงแล้วหมดปัญญา แล้วรายได้เราก็ไม่มีเรามีนิดๆหน่อยๆรับจ้างเขา
เพราะ
ทำก็ไม่พอกิน อาหารหมาวันกิน อย่างน้อยสุดต้องมีเช้ากระสอบเย็นกระสอบเราก็ไม่มีให้ก็ไปขอวัด ขอร้านขายอาหารบ้างแต่ว่าร้านขายอาหารเขาก็ใจดีเขาก็ให้แต่ว่าขอทุกวันมันก็ไม่ได้เพราะเขาต้องซื้อเขาต้องลงทุน ก็จะวอนผู้ใจบุญน่ะช่วยที ผู้ใจบุญผู้เมตตาที่สงสารน้องหมา ก็ช่วยช่วยหน่อยอะไร
ช่วยบริจาคมาได้นะครับ
ช่วยช่วยบริจาคมามาที
เพราะตอนตอนนี้รายได้ของคุณยายไม่พอเลยใช่ไหมครับ
หมายเลขหมายเลขบัญชี รายได้ไม่มีแล้วตอนนี้ไม่พอมีน้อยมากไม่พอเลย เพราะว่า คนกินก็ลำบากอยู่ เออ ไม่เห่าลูก
ที่นี่คุณยายอยู่ยังไงอะฮะ
กางเต็นท์ค่ะใช้กางเต็นท์อยู่เอา
อยู่กับอยู่กับแฟน
อยู่กับแฟนค่ะกางเต็นท์
แล้วน้ำไฟมีไหม
น้ำไม่มีไฟไม่มีไม่มีอะไรทั้งนั้นค่ะ
ต้องอาศัยน้ำในร่องสวน
ใช่อาศัยน้ำในร่องสวนอาบ กินก็ซื้อน้ำขวดเอา อะไรเงี้ย ไม่เคยมีพัดลมตู้เย็นโทรทัศน์ไม่เคยมีอยู่มาหลายปีแล้ว
แต่ก็มีหมาเยอะก็ไม่รู้จะไปทำยังไงก็ต้อง
ใช่มีหมาเยอะแยะไม่รู้จะทำยังไงหมดปัญญา ก็จะวอนผู้ใจบุญเมตตาสงสาร
ก็ช่วยเหลือเท่าที่จะทำได้
ช่วยช่วยเหลือสักหน่อยเถอะคนละนิดคนละหน่อย ก็ได้เอาไป ให้น้องหมากินกัน
กลับเข้าบ้าน <laughs> นอนเลย
เราได้กะทิมาอีกอะ ได้กะทิมาอีกอะ
นี่ก็ใครเหรอ